เรามาดูกันว่าใครคือภัยร้ายที่ซุ่มอยู่ ใครกันนะ มาเริ่มกันเลย พวกนายคิดว่าใครทำให้เพื่อนเราเป็นคนขี้หงุดหงิดกันนะ ฉันว่าเพราะมันโดนหัวหน้าว่าแน่ๆ จริง มันเพิ่งประชุมเสร็จเลยนี่
ใช่ใช่ใช่
งั้นลองโหวตหัวหน้าออกไป ฉันไม่ได้ ฉันจะหักเงินพวกแก เฮ้อ แม่งไม่ได้เป็นเพราะหัวหน้าว่ะ หรือเป็นเพราะเล่นเกมกันนะ ยิ่งช่วงนี้ฆ่ากันในเกมแล้วบาปด้วย เป็นไปได้ เมื่อวานมันคิวไปซะเยอะเลยนี่
ใช่ใช่ใช่
ลองโหวตเกมออกไปก่อนละกัน ทำไมเกมต้องโดนใส่ร้ายตลอด เรายังหาผู้ร้ายตัวจริงไม่เจอเลย เอาแต่โทษนั่นโทษนี่
ใช่ใช่ใช่
ยัง หรือว่าเล่นเกมนานไปจนตาล้า เคยเห็นโฆษณาหอแว่น บอกว่าส่งผลหลายอย่างเลย งั้นลองโหวตดำดู ถ้าหาผู้ร้ายไม่เจอ คงต้องเป็นหอแว่นละ
อุ้ย
แทมแทมแทม Zeen เลนส์ลดอาการตาล้า สบายกว่าที่เห็น ชัดกว่าที่เคย